ก็จะมาสองลนสองลน สอนลงมอด หรือลงรูปภาพ ก็กดไปที่ตรงนี้ แล้วก็เลือกเอาของที่เราชอบไม่อยากได้อาวุธคุณจูดนะแต่ถ้าอยากไม่อยากได้อาวุธก็กดไปที่กล่อง โอเค กดตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่ กดตรงนี้เลือกรูปภาพ ถ้ามีภาพอะไรก็กดไปเลย อย่างเช่นวิดีโอคลิปนี้ ก็กดไป ถ้ามันมันทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไปหารูปภาพ อย่างเช่นรูปภาพนี้ นี่ได้แล้ว ขยายมันน้อย แล้วก็เซฟแค่นี้ก็จบจบสมบูรณ์แล้ว ถ้ามีใครอยากให้ผมทำอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ
สวัสดี ชาวไร่เอง